สวัสดีค่ะ คุณลุงพล คุณป้าแตน อันนี้ก็เป็นคลิปนะคะ ก็ขออนุญาตนำภาพมา เนื่องจากว่าต้องสอนเรื่องจิตวิญญาณกับมนุษย์โลกทุกคนนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่จัดเก็บวิญญาณอีกนะคะ แต่ไม่รู้ว่าคุณลุงเอาไปส่งไว้ที่ไหน ทำพิธีหรือเปล่านะคะ ก็ อยากจะบอกว่าตอนนี้เกิดเหตุมากมายนะคะ ก็ขอความเมตตานะคะ ให้น้องนะคะ น้องชมพู่อยากเป็นพระพรหมนะคะ แล้วผู้หญิงคนนี้ที่เป็นแม่ของพระพรหมนะคะ เขาก็ตามมาดู ตอนแรกน้องลงมาเป็นพระพรหมก็ให้ลุงได้ร่ำรวย ได้มีบ้านอยู่ ได้มีคนรักเมตตา แต่เมื่อวันเวลาเปลี่ยนไป พระพรหมก็ไม่ได้ขึ้นสักทีหนึ่ง ลุงก็นอนหันหลังให้พระพรหมก็น้องไปนั่งเขย่าพ่อ พ่อจ๋าพ่อจ๋า เขาเรียกพ่อในสายเทพนะคะ ทีนี้แม่เขาเห็นว่านานแล้วเขาก็เลยลงมา พอลงมานานๆเข้าอะค่ะ ก็เลยกลายเป็นความพยาบาท นะคะ ตอนนี้ก็เลย คือถ้าลูกฉันไม่ได้ดี ฉันก็จะขึ้นมาเหมือนอาละวาดนะคะ ก็เลยกลายเป็นเปรตงู ที่มีบริวารมากมาย แล้วตอนนี้ที่หนูบอกว่าอย่าบวงสรวงนะ ถ้าบวงสรวงเรื่องใหญ่ตอนนี้ เขาไปอยู่ทุกจุดแล้วนะคะ เขาไปอยู่ทุกจุดแล้ว ซึ่งตามบ้านเรือนตามต้นไม้ตามผลไม้นะคะ เขาได้เข้าไปอยู่แล้วนะคะ ก็ ขอให้ เมตตาน้องนะคะ ให้ดูแลพระพรหม เพราะว่าน้องจะมาเป็นพรหมแม่เขาไม่พอใจเขาลงมาหลายครั้งมาก คุณลุงก็คงทราบนะคะ ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง คุณลุง เป็นอะไรกับเขาบ้าง ชาติภพหนึ่งก็ เป็นแม่นาคกับพี่มากนะคะ หนูก็เคยเล่าไว้ในช่องนี้แหละ ว่าแม่นาคอุ้มท้อง มาคอย พี่มากกับ แต่ด้วยอาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นผู้หญิงดังๆอยู่ อดีตชาติก็ไปจัดเก็บวิญญาณนะคะ ก็เห็น พี่มาก จะโดนระเบิดเสียชีวิต ก็ไม่เก็บวิญญาณพี่มาก เพราะว่ากลัวไม่ได้กลับมาดูแลคุณย่าคุณยายหรือคุณแม่ ก็พอพี่มากไม่ตายนางนาคที่ท้องไอ้แดงอยู่ ไอ้แดงก็คือน้องชมพู่ ก็ มาคอยสามีคลอดลูกตายนะคะ แล้วเขาก็ตามมาทุกภพทุกชาติ ต้องการการอโหสิกรรม ต้องการให้ลูกเขาได้ดี เหมือนบางคนเนี่ย ลูกอยากเรียนปริญญา แต่ลูก แม่ไม่มีแม่มีปัญญาส่งประมาณนี้ค่ะ ก็ รู้สึกเสียใจนะคะ ก็ ขอให้คุณลุงโชคดีนะคะ ขออนุญาตนำภาพขึ้นมาแล้วก็เล่าเรื่องนิดนึง ภาพมันเหมือนกันหนูคงไม่ต้องอธิบายนะคะ